รสชาติของเราคือมันแซ่บนัวจริงๆนะคะ คือจะไม่เหมือนร้านอื่น เวลาที่กินแล้วลูกค้าจะต้องบอกว่าอร่อย เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราเนี่ยเป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงกันเองนะคะ กลิ่นจะไม่แรงมาก ลาบเป็ดที่นี่เราจะคั่วแบบแห้งและกรอบอร่อยแล้วก็นัวมาก ใครมาก็ต้องสั่งซ้ำ คอหมูย่างที่นี่จะนุ่มจะเป็นคอหมูแท้ สั่งตามพี่ ถ้าไม่ดีให้โป้งเลยค่ะ แต่อย่าโป้งนานนะคะ ชื่อภัคพัฒน์จีระเตชะธรนะคะ เจ้าของร้านส้มตำนัวร์จ๊าดค่ะ ย่างเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ เมื่อก่อนแม่ก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่งกัน แล้วก็ลูกสาวเขาก็มาเปิดร้านส้มตำตรงนี้ก่อน เลยเข้ามาช่วยกัน ลูกเขยเขาเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็พี่สาวเขามีสูตรส้มตำที่อร่อยมาก ทุกคนก็บอกว่าอร่อยอร่อย ตอนแรกๆก็ทำเล่นๆดูก่อนนะคะ พอตำไปตำมาก็เลยขายดี ก็เลยเปิดเป็นร้านค่ะ แรกๆก็จะเป็นส้มตำเราจะเป็นร้านอาหารอีสานนะคะ ส้มตำเป็นลาบเป็นก้อย เป็นแกงอ่อม แกงเห็ด ก็คือเป็นอาหารอีสาน รสชาติของเราคือมันแซ่บนัวจริงๆนะคะ แล้วก็คือจะไม่เหมือนร้านอื่น เวลาที่กินแล้วลูกค้าจะต้องบอกว่าอร่อย ปลาร้าที่ไหนอร่อยมากเลย มันจะนัวมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราเนี่ยเป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงกันเองนะคะ เพราะปลาร้าของเราจะเป็นปลาร้าต้มสุก กลิ่นจะไม่แรงมาก คือเมื่อก่อนแม่ก็ไม่กินปลาร้าเหมือนกัน แต่พอมาแล้วก็กินกลายเป็นชอบ ลาบเป็ดที่นี่สูตรเด็ดมากนะคะ อร่อยมาก เราจะคั่วแบบแห้งและกรอบอร่อยแล้วก็นัวมาก ใครมาก็ต้องสั่งซ้ำ คอหมูย่างที่นี่ก็อร่อยมากนะคะ จะนุ่มจะเป็นคอหมูย่าง คอหมูแท้ รสชาติเป็นหลักต้องอร่อย แล้วก็สะอาด ราคาไม่แพง วัตถุดิบต้องสดแล้วก็ใหม่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นขายดีมากเลยค่ะ กับ LINE MAN นะคะลด 30% ส้มตำปูปลาร้า ลาบไก่ หมูยอทอด ซุปเปอร์ตีนไก่ ข้าวเหนียว 2 ขายดีมาก เซตเดียวจบ ตอนนี้ LINE MAN เขามีโปรโมชั่น แล้วก็มีโค้ดส่วนลด รีบไปเก็บกันนะคะ แล้วก็นำมาใช้กับทางร้านส้มตำนัวร์จ๊าดได้เลยนะคะ สำหรับร้านส้มตำนัวร์จ๊าดนะคะ อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดระยองเลยนะคะ ถนนค2 อำเภอเมืองจังหวัดระยองเลยค่ะ เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกจะมาทานที่ร้านนะคะ สั่งผ่านในแอปของ LINE MAN ได้เลยค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ เหมือนกับท่านมาทานที่ร้านเลย แม่ confirm